นี้มีโอกาสได้มาโรงพยาบาลลูกขุนใช่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขามีซาเปา แล้วก็ขนมจีบนะคะ อร่อยอร่อยขายนะคะ ตรงโซนแถวหน้าโรงพยาบาลสุดแต่เราจะมาดูซาเปาขนมจีบนะคะ ว่าน่าทานแค่ไหนว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะ นี่เลยจ้า แบบนี้เลยค่ะที่เอ่อเขาจะมาขายอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ น่าจะทุกวันนะคะ เอาทางนั้นบอกเซ็นนะคะพี่น้อง
ได้อยู่ค่ะ
อืม
มาเลยค่ะ
นี่ค่ะ เขาก็จะมีทูนขนมจีบซาเปาเหล่าวิชานะคะค่ะน่าทานมากเลยนะคะร้อนๆจากเตานะคะ
อยากตะโบเซียนค่ะ
เมื่อไรเขาจะเปิดให้เราดูนะคะค่ะมีลูกค้าขาประจำด้วยนะ
เปิดสลับฮ้อน
มาแล้วจ้าเปิดแล้วจ้าน่าทานมากเลย
ๆมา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 
มีทั้งไส้หมูสับแล้วก็ไส้ครีม ส่วนไส้หวานมีไหม
มีหวานหวานมีครีมมีใบเตยครับ
อ๋อ มีหวานมีครีมมีใบเตยนะคะ
สามอันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยว Chanisara จะสั่งเป็นขนมจีบนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ
นะ
แล้วก็
เออครับ
ไส้หมูสับหนึ่ง ไส้ครีมหนึ่ง ไส้ใบเตยหนึ่งนะคะ
ซาลาเปาใส่หวานก็ใส่เข้มเลยนะ
ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ
อันแล้วหวาน
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทางนี้กันนะคะ
อันละสิบบาทครับ
ว่าน่าทานแค่ไหน
พอละ
ค่ะ เขาก็จะใส่รถพ่วงข้างมาแบบนี้เลยนะคะ วิถีชนบทนะคะ ทำมาหากินบ้านๆนะคะ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จ่ายตังค์ก่อนจ้า น่าทานมากเลยนะคะ
คนจะห้ามเฮาแล้วสิพูดอะไรเนี่ย
ค่ะฝนก็กำลังจะมานะคะ ช่วงนี้หน้าฝนก็ค้าขายเนาะ ก็อย่างว่าแหละ แต่อย่างนี้น่าจะแบบไม่เปียกหรอก แต่ลูกค้า ลูกค้าก็น่าจะซบเซาบ้างอะเนาะ ต้องอยู่เป็น อยู่ในจุดที่ประจำเขาเคยมาขายนะคะ
เปิดน้ำแล้วข้างมันของโลกประเทศเนาะ
แล้วจ้า ยื่นหมูยื่นแมวกันนะคะ
เออคุณหมอคุณหมอขนมปล่อยตังมา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะปังๆนะคะ
ครับผม
กลับบ้านไปจะชิมนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้าซาเปาขนมจีบได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปแกะทานที่บ้านนะคะซาเปากะนากินเด้อค่ะ อันนี้นะจะเป็นใส่เข้มเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เข้ม ใส่ครีมกับใส่หวานนะคะ ลูกทุ่งเล่นเนาะค่ะ ขนมจีบกะนากินนะคะ จ้า ขนมจีบ อืมแซ่บตัวละพี่น้อง ขนมจีบก็แซ่บซาเปากะนากิน เบิ่งเด้อบัดนี้เราก็ลอกกระดาษออกเนาะเราจะกินกระดาษเด้อพี่น้องเด้อ อืม อันนี้นะจะเป็นใส่เข้มนะคะ โอ้บ่แม่น อันนี้ใส่ใส่ครีมเนาะค่ะ อืมเหลืองๆสิน่ากินเนาะค่ะ ใส่ครีมแซ่บตัวล่ะ ต้องอุดหนุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า